สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่Ninetechno Channel นะครับ ช่องนี้ให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต แล้วก็สมาร์ทโฟนนะครับ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวที่น่าตื่นเต้น แล้วก็อยากจะให้ ทุกคนได้รับชมนะครับ เพราะว่าเป็นเรื่องราวของ AI ทางฝั่งของ Adobe นะครับ เมื่อต้นปีเราได้สัมผัสกับ ChatGPT ไปแล้ว ซึ่งช่วยในการสร้างคอนเทนต์ที่หลากหลายนะครับ แล้วก็ยังมี AI ในการสร้างภาพอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ Adobe ได้ ทำการพัฒนา AI ขึ้นมา ซึ่งณขณะนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นเวอร์ชันที่เป็นเบต้าอยู่ นั่นก็คือว่าให้เราทดลองใช้ได้ แล้วเราก็มีส่วนร่วมในการช่วยทาง Adobe พัฒนา มีการสื่อสารกับ ผู้พัฒนานะครับว่า ควรจะไปแนวไหนความต้องการของเราเป็นยังไงนะครับ ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยดีกว่านะครับ หน้าจอของ AI ของ Adobe เนี่ยเขาได้ออกแบบเป็นหน้าเว็บไซต์ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งก็จะเห็นว่า เป็นเวอร์ชันเบต้าใช้ชื่อว่า Adobe Firefly แต่ว่าเป็นเบต้าเวอร์ชันอยู่นะครับ นั่นก็คือเวลาที่เราจะใช้งานเนี่ย เรายังใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ ก็จะมี บางฟังก์ชันให้ใช้งาน บางฟังก์ชันก็ยังใช้งานไม่ได้ แต่เขาก็จะมีรายละเอียดต่างๆเนี่ยมาให้เราได้ลองใช้งานกันดูนะครับ ซึ่งเวลาที่เราใช้งานเนี่ยนะครับ อย่างตัวอย่างตรงนี้เป็นเกี่ยวกับ text to image เนี่ยนะครับ เราบอกว่าเราอยากจะลอง generate ดู พอเราคลิกเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ เรายังใช้ไม่ได้เหตุผล เพราะว่ายังเป็นเวอร์ชันเบต้าอยู่ ซึ่งทาง Adobe เองเนี่ยแนะนำว่าให้เราเนี่ย เข้าร่วมก่อน แต่ทีนี้ก็จะต้องมีลำดับมีคิวนะครับ การเข้าร่วมเนี่ยก็จะต้องกรอกแบบฟอร์มนิดหน่อยนะครับ ซึ่งก็จะมีปุ่มให้เรากรอกแบบฟอร์ม จะคลิกปุ่มนี้ก็ได้ จะคลิกปุ่มทางด้านล่างก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ซึ่งแน่นอนครับเขาก็จะมีรายละเอียดแบบนี้ปรากฏขึ้นมานะครับ เราก็เพียงแค่ใส่ชื่ออีเมล address เลือก ประเทศของเรา แล้วก็ภายใน 12 เดือนเนี่ยเราทำกิจกรรมอะไรมาบ้าง เราก็ติ๊กติ๊กไปนะครับ แล้วก็ เราอยากจะให้เขาเนี่ย ทำ AI ออกมาเพื่ออะไรได้บ้างเนี่ยนะครับ เราก็ใส่ข้อมูลไปกด next page แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ รอเพียงอย่างเดียวว่าเขาจะให้เราเข้าไปทดลองใช้งานได้เมื่อไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือวิธีการในการสมัครขอเข้าร่วมทดลองใช้งานนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่สามารถใช้งานได้ทุกคนนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูรายละเอียดกันเพิ่มเติมนะครับ ผมขอแนะนำที่อยู่ของเว็บไซต์ firefly.adobe.com นะครับ ซึ่งจะพาเราเข้าไปยังหน้าเว็บไซต์ที่เป็น AI ของทาง Adobe นะครับ แน่นอนครับ เวลาเราเข้าไปใน firefly.adobe.com แล้วเนี่ยหน้าโฮมเพจก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูเพิ่มเติมกันเนี่ย ผมมีสิ่งที่จะต้องเน้นย้ำให้สำหรับการกรอกข้อมูลเพื่อขอเข้าไปทดลองใช้ AI ของทาง Adobe เนี่ย ก็คือในส่วนของ Adobe ID Email Address ตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ใช้เป็น Adobe ID นั่นก็คืออีเมลที่เราได้ไปสมัคร กับ Adobe เอาไว้แล้วอีเมลนั้นเป็น Adobe ID ซึ่งถ้าหากว่าใครยังไม่ได้สมัครเนี่ย เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอแนะนำเอาไว้ให้บริเวณส่วนนี้ก็ไปสมัครให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อยกลับมากรอกข้อมูล ซึ่ง Adobe ID เหล่านี้เนี่ย เมื่อเราสมัครแล้วนะครับ เราสามารถนำไปใช้บริการต่างๆของทาง Adobe ได้มากมายเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็แนะนำนะครับ เน้นย้ำว่าควรเป็น Adobe ID นะครับ เพราะเขาก็ระบุเอามาแบบนี้นะฮะ ทีนี้เรามาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ เมื่อเราเข้าสู่หน้า AI ของทาง Adobe ที่ชื่อว่าเจ้า firefly.adobe.com แล้วเนี่ยนะครับ เราก็จะเห็นรายละเอียดต่างๆ ว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง มีภาพเป็นตัวอย่าง ตรงนี้ตรงปุ่ม generate เนี่ย ถ้าหากว่าเราได้รับอนุญาตให้เข้าใช้งานแล้ว เราก็สามารถทดลองใช้งานได้ แต่ถ้าหากว่าส่วนใดนะครับ ยังเป็นปุ่มสีเทาๆแบบนี้ยังคลิกไม่ได้ เราก็ยังใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็เลื่อนดูรายละเอียดไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนครับ เราก็จะพบกับ วิดีโอที่ทาง Adobe เขาทำเอาไว้ให้นะครับเดี๋ยวผมย้อนกลับไปตั้งแต่แรกเลยนะครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่แรกเลย ว่าทาง Adobe เนี่ยเขาทำวิดีโอแนะนำเอาไว้อย่างไรนะครับ เราก็ลองดูรายละเอียดนะครับ ซึ่งเมื่อเราดูแล้วเราก็จะเห็นว่าเขาก็พิมพ์คำสั่งแล้วก็กดปุ่ม generate พอ generate มาแล้วเนี่ยเราก็ยังสามารถใช้เครื่องมือต่างๆ ที่ทาง Adobe เตรียมเอาไว้ให้เนี่ยเข้าไปจัดการเพิ่มเติมได้ ตรงนี้ก็จะเห็นถึงความสามารถของทาง Adobe นะครับ เพราะว่าภาพที่ได้มาหลังจาก generate ได้มาแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีที่สำคัญมากๆเลยนั่นก็คือว่าเรายังสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมให้ตรงกับความต้องการของเราได้นั่นเอง ซึ่งตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆ แล้วถ้าหากว่าผมมีโอกาสได้เข้าไปทดลองใช้งานแล้วนะครับ ก็ จะ ทำคลิปวิดีโอนะครับ เพิ่มเติมเอามาลองให้ทุกคนได้ลองดูว่า เวลาเราใช้งานแล้วเป็นยังไง เรารู้สึกดีแค่ไหนนะครับทีนี้เราไปดูส่วนอื่นกันต่อ เดี๋ยวขอ stop วิดีโอสักแป๊บหนึ่ง ในใต้วิดีโอเนี่ยเขาก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆ แนะนำเพิ่มเติมนะครับ ถ้าหากว่า อ่านแล้วไม่เข้าใจในภาษาอังกฤษก็ลองก๊อปไปแปลภาษาด้วย Google แปลภาษา เราก็จะรู้ครับว่าแต่ละฟังก์ชันเขาทำอะไรได้บ้าง แน่นอนครับเขามีตัวอย่างให้เราดูแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็ พอจะเข้าใจในระดับหนึ่งได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับก็คือภาพรวมของ Adobe Firefly ซึ่งเป็น Beta Version นะครับ ถ้าหากว่ามีโอกาสได้ใช้งาน เดี๋ยวจะทำคลิปวิดีโอเพิ่มเติมมาให้ดูนะครับ แล้วก็ในทุกๆคำถามนะครับ จะมีคำตอบเมื่อเราคลิกไปที่เมนู FAQ ตรงนี้นะครับ ทาง Adobe ได้เตรียมข้อมูลรายละเอียดต่างๆ เอาไว้ให้เราพร้อมได้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจ แน่นอนครับ เป็นภาษาอังกฤษ เราก็ทำการแปลด้วย Google แปลภาษา แล้วก็ลองอ่านรายละเอียดต่างๆ ดูครับ จะช่วย แก้ข้อสงสัยต่างๆ ให้กับเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ลองอ่านรายละเอียดตรงนี้ก็จะช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการที่จะใช้ AI ในการ generate รูปภาพออกมา แล้วก็ทำงานกราฟิกให้ได้คุณภาพที่ดี แล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานของเราในทุกๆด้านนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้นะครับจะมีประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ยังไงฝากกดติดตาม Ninetechno Channel ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ และถ้ามีคำถามใดๆ พิมพ์เอาไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ EP นี้ลากันไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไปครับ สวัสดีครับ